ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บเน็ตเจมส์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาร่วม รอบกาล่าเนาะวันนี้เป็นไงคะ
ได้ครับก็
ก็
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเราสองคนเป็นแฟนหนังของ
อืม
Transformers มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแล้วก็
ใช่ ครับผม
ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกันที่แบบว่าได้มารอบสื่อของหนังฟอร์มยักษ์ระดับโลกขนาดนี้ครับผม
ครับผมเพราะจริงๆจะบอกว่าคือหนัง Transformers ก็คือเหมือนกับมีมาตั้งแต่พวกเราเด็กเนาะแล้วก็เหมือนกับพวกเราก็ดูตั้งแต่เด็กครับผมก็เลยรู้สึกว่าคือต้องขอบคุณทางเมเจอร์ด้วยครับผมที่เหมือนกับเชิญพวกเราสองคนมาเป็น
อ่า
guest ในวันนี้นะครับผม
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ต้องบอกว่าคือแบบว่าตอนนั้นคือเสียงกรี๊ดแบบโอ้โห
โอ้จริงๆเราไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ก็แบบว่ามีแบบว่าพี่ๆวงพ็อกวงพ็อกซี่ด้วยใช่ครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าเราได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ย
ท็อกซี่ด้วยใช่ครับผม อืม ใช่
ใช่
เขาอยากถามเราชอบตัวไหน
อ๋อ ก็เท่าที่เจมส์ตอบไปก็คือเจมส์ชอบตัวฝั่งร้ายของเรื่อง Transformers ก็น่าจะเป็นแบบแม็กกระทอนอะไรเงี้ยครับแบบว่าคือที่ชอบเพราะว่าชอบแบบการ
อ่ะ อืม ครับผม
transform ร่างเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเท่หรือว่าแบบตอนที่เขาแบบแปลงเป็นแบบสิ่งของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าชอบอะไร
อืม พี่เนก็แปลงได้นะ
แปลงอะไร
แปลงร่าง
แปลงแปลงอ๋อแปลง
เป็นแมว
แปลงบนด้วยนะวันหลังนะ
ได้แบบพ่อแปลงแต่ล่าง
โอเค
แต่มีมุกกระจาย
ไม่ใช่
พูดเล่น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 ครับผมพี่ชอบฝั่งไหน
เม็ดมุกเม็ดมุกเม็ดมุกครับ ครับส่วนผมชอบบับเบิลบีครับผมเพราะว่าจริงๆด้วยสีรถเอยแล้วก็เหมือนกับความพลิ้วไหวของเขาเพราะเขาอาจจะเหมือนกับเป็นรถที่เหมือนกับกระทัดรัดใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าความเท่ของเขาต่อสู้ก็เก่งแต่ว่ารู้สึกว่าภาคนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตาม
อ่า อ่า ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
พี่เนี่ยน่าจะชอบ Bumblebee เพราะว่าแบบเขามีความแบบเป็นอารมณ์ขันด้วยอะไรอย่างเงี้ยปะ
อ่าพี่เนยเป็นคนอารมณ์ขันเหรอฮ่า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 
ไก่เหรอไก่เหรอไก่เหรอไก่อะไรนะ
ไกลยังไงนะ
ฮะไก่ขันนะพอเหอะอายเขา
อ้าวเหรอ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมในโรงหนังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ครับผม
แฟนๆแล้วยังไงบ้างเอ่ยคะ
ครับผม ครับผม
เตรียมอะไรมาบ้างมีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อก็จริงๆอ่ะคือวันนี้เราเตรียมแค่อย่างเดียวเลยคือแบบเราอ่าเราคือเตรียมที่จะมาดูแค่อย่างเดียวเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นหนัง Transformer ใช่ไหมครับผมต้องดูในไหน
ครับ ใน IMAX จริงๆจะบอกว่าดูในโรงภาพยนตร์ของเมเจอร์ได้ทุกทุกทั่วประเทศเลยนะครับผมแต่ว่าแนะนำเป็น
ใช่ ใช่ อ่า
IMAX ครับผมเพราะว่าจะดูทั้งทีก็ต้องดูจอใหญ่ๆสิครับผม
ใช่ เสียงกระหึ่ม
ปุ้มปุ้มปุ้ม
ใช่ครับประมาณ
ได้ครับ
ฝากให้แฟนๆมาดูดีกว่าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้
ครับ
ใช่ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากหนังเรื่อง
ดูแล้ว
Transformers ด้วยนะครับ Rise of the Beasts นะครับผมก็จะเข้าฉายวันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับผมทั่วประเทศแต่ขอแนะนำ
ใช่ครับผม
IMAX โรงของ Major Cineplex นะครับผมจะบอกว่ากระหึ่มแล้วก็ที่นั่งสบายจอใหญ่คุ้มครับ
ใช่ แน่นอนครับผมขอบคุณนะครับ
เดี๋ยววันนี้เน็ตดูก่อนนี่คือจะมีแบบออกไป spoil หรือเปล่า
อ๋อ
ฮะ
ไม่แน่นอนครับผมเพราะว่า
จบ
อ่า ผมจะเงียบผมจะกลับดูเสร็จปุ๊บกลับบ้านรีบนอนเลยครับผม ใช่แต่จะบอกว่าพรุ่งนี้อย่าลืมไปดูกันนะครับผม Transformer สนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับ
พูดถึงงานของเราหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผม
พูดถึงซีรีส์หน่อยตอนนี้ปล่อยออกมา
อ๋อ
อ่
แล้ว
ครับผม
า
เรื่องภพเธอใช่ไหมครับผมก็ ก็ได้ดูแล้วครับแล้วก็เราได้เช็ค feedback แล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็เพิ่งได้ยินข่าวเมื่อเช้านี้พี่เนทแท็กมาว่าได้
อืม
500,000K แล้วก็เลยรู้สึกตกใจมากเพราะว่า มันไวมากๆเลยนะอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ชื่นชอบแต่อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นแค่
ครับผม
pilot ก่อนนะครับผมอาจจะมีอะไรแบบที่ต้องแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมมาอีกเยอะเลยครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
ใช่ เพราะว่าคือแน่นอนก็คือเรื่องการพูดแน่นอนเพราะว่าจะบอกว่าคือเราก็ต้องเหมือนกับเรียนรู้ทักษะ
ใช่
skill เพิ่มเติมอย่างเช่นเหมือนกับการที่เหมือนกับตัวผมเองจะไปเหมือนกับย้อนอดีตจะอยู่อดีตบ่อย
อืม
ใช่แต่คุณก็จะอยู่ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ใช่ก็เลยเหมือนกับพวกเราก็ต้องมีการเวิร์กช็อปมากขึ้นแน่นอนครับผมก็ยังไงก็สามารถเขียน feedback มาให้พวกเราเรื่อยๆได้เลยนะครับผมเพราะว่าพวกเราไม่ได้สามารถพวกเราจะปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับ
ปล่อยแป๊บนึงก็คือขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะ
ใช่ครับผมก็
อ๋อครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณแบบว่าพี่ๆแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์พี่เจคนกลางจนมาถึงเรื่องภพเธอนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับเรา
ขอบคุณจริงๆครับผม กลาง ครับผม
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยอะไร
เห็นว่าเจมีเพลงป่ะ
ครับ
ปล่อยเพลงออกมาด้วยนะ
อ๋อเพลงของซีรีส์ภพเธอเหรอครับอ๋อคือตอนนี้ยังนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีเพลงที่
อืม
เป็นซิงเกิลของเราสองคนด้วยนะครับผมก็เพลง
ครับผม
Feel เพลงอะไรนะเพลง
ฟิลไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ
ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอแล้วก็เพลง Play Game ครับผมก็สามารถไปฟังได้ทาง
ใช่ครับผม อืม
Mandee Channel นะครับผม
แต่ว่ามีสิ่งพิเศษก็คือเห็นว่าสิ้นเดือนนี้ป้ามีเวียดนามอ่ะ
อ๋อใช่ครับผมก็เดี๋ยวประมาณน่าจะสิ้นเดือนหรือว่าตอนต้นเดือนหน้า
อ่า ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมคือจริงๆน่าจะปล่อยขายบัตรไปแล้วนะรู้สึกว่าปล่อยขายบัตรไปแล้วครับผมก็ใครที่ซื้อทันก็เดี๋ยวเจอกันที่เวียดนามนะครับผมแต่ถ้าใครซื้อไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมก็ติดตามพวกเราทางโซเชียลมีเดียหรือว่ารอแฟนมีตที่ไทยหรือว่าประเทศอื่นๆก็ได้ครับผม
หมดแล้วครับ ใช่ครับ ได้ครับ
มันมีความพิเศษอะไรที่เวียดนาม
จริงๆแล้วคือมันมีความพิเศษ สำหรับเราก่อนเลยคืออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราไปที่เวียดนามครับผมใช่
อืม ครับผม ใช่แล้วก็คืออะไรพิเศษ ขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าครับผมเพราะว่าไม่อยาก spoil เลยจริง
ความเตรียมพร้อมของเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อซึ่งตอนนี้ก็แบบเราก็
ๆอัดเพลงแล้ว
ใช่เราก็มีอัดเพลงแล้วแล้วก็แบบมีการทำแบบ perform อะไรอย่างนี้ด้วยครับผมก็อยากให้
ครับ
<laughs> ให้ติดตามดีกว่าตอนงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆเราไปมาหลายประเทศแล้วเนาะอันนี้ต้องแบบว่าต้องเตรียมพร้อมอะไรเพิ่มเติม
ใช่ อ๋อก็ถ้าเผื่อตอนที่ไปต่างประเทศต้องเตรียมพร้อมคือน่าจะแพ็คกระเป๋าได้เก่งมากขึ้น <laughs> แบบการแพ็คการเตรียมของการเตรียมตัวที่จะแบบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบเตรียมพร้อมเรื่องสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ต้องแข็งแรงครับ ห้ามป่วย
เออ
ต้องแบบเตรียมชุดไหมว่าไปเวียดนาม
จริงๆแล้วก็คือผมแบบมีแผนใหม่เลยคือผมจะไม่เอาชุดไปเยอะอะไรเงี้ยอาจจะเตรียมไปชุดเดียวแล้วก็ไปซื้ออยู่นู่นเลยใช่ครับ
มันแพ็คได้ไม่ต้องแพ็คเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาชุดไปเยอะใช่ไหมครับแล้วพอไปถึงนู่นปุ๊บเราก็ต้องไปซื้อใหม่อยู่ดี
อืม
ชอบทุกทริปนะ
ฮะ
คุณชอบทุกทริปนะ
จริงเหรอผมก็นั่นนิดนิดเดียวนิดเดียวครับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานกันนิดนึง
ครับผม โอเคครับผมก็ยังไงก็ขอฝากซีรีส์ที่เราถ่ายกันไปแล้วก็คือเรื่องอย่าเล่นกับอานนท์นะครับแล้วก็ฝากซิงเกิลคู่ของเราด้วยก็คือ Feel แฟนนะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับผมชิเจคนกลางมาแน่นอนครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็รอประกาศจาก Official ว่าจะ on air เมื่อไหร่นะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ